สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งผัดกะปินะคะ ก็อร่อยสไตล์ by ครัวอ๋อยเองนะคะ วันนี้เราจะใช้พริกหวานนะคะ ในการใส่กุ้งผัดกะปิของเรา ก็มีกุ้งนะคะ กุ้งอ๋อยจะใช้ทั้งหมด 10 ตัว แต่อ๋อยจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเวลาคุณผู้ชมผ่าหลังกุ้ง ให้ผ่าลงไปลึกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราผัดแล้วเนี่ย ตัวของกุ้งเนี่ยจะได้หด แล้วก็ตรงที่เราผ่าไว้รอยแยกเยอะๆเนี่ยเขาจะได้บานออกจะได้สวยนะคะ ส่วนเรื่องของกะปิเราจะใช้กะปิหวานนะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะใช้กะปิเนี่ยชิมสักนิดนึงว่ากะปิเรามีรสชาติเค็มหวานมากน้อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกุ้งผัดกะปิเนี่ยก่อนอื่นเราจะมาผสมน้ำกะปิกันก่อนนะคะ กะปิไปเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลปี๊บนะคะ 1 ช้อนชา ซอสปรุงรสค่ะ 2 ช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่านะคะ 1/4 ถ้วย ทีนี้ผสมให้เข้าๆกันก่อนนะคะ ที่อ๋อยต้องผสมกะปิก่อนเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำกะปิตรงนี้เนี่ยไปผัดนะคะ คุณผู้ชมให้มันมีกลิ่นหอมก่อน เพราะถ้าเกิดเราไม่ผัดเนี่ยมันจะมีกลิ่นคาวเวลาเราผัดกุ้งไปด้วยอะค่ะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วไปผัดกะปิกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ เปิดไฟปานกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ไว้ใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมหอมแล้วเอาน้ำกะปิที่เราผสมเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ เคี่ยวตรงนี้สักพักนะคะ รอให้มีความหอมของกะปิขึ้นมานะคะ ค่อยเอากุ้งลงค่ะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ อย่าว่างั้นนี้เลย เอาก็คิดถึงกะปิหวานอยากได้มะม่วงสักลูกหนึ่งตอนนี้ <laughs> กุ้งผัดกะปิกลายเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานไปซะแล้ว เดี๋ยวรอให้น้ำเขางวดอีกนิดนึงนะคะ กะปิหอมแล้วค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลย กุ้งใช้ทั้งหมด10ตัวนะคะ กุ้งสุกแล้วใส่พริกหวานของเราลงไปเลยนะคะ พริกหวานเราใช้ทั้งหมดสีละครึ่งลูกนะคะ พอพริกหวานลงผัดแค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่นาน พริกไทยดำบดไปนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ 1ช้อนโต๊ะ คลุกเร็วๆเลยค่ะ ปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วค่ะ จะใส่จานกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วกุ้งผัดกะปิของเราไม่มีกลิ่นคาวของกะปิเลยค่ะ อร่อยมาก อ๋อยอุ่นข้าวสวยไว้แล้ว เดี๋ยวไปทานก่อนนะคะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวเองค่ะ